สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เพลินไหมเสียงนกกุกกรูกุกกรูมันธรรมชาติที่แท้จริงจ้ะ อันนี้คือห้องที่ว่ายายพินทำนะ วันนั้นน่ะ ยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรเนาะ สวยงามไหมจ๊ะ อันนี้มาจะนำเสนอมรดกไทยมรดกสยามจ้ะเขาจะคล้ายกับมรดกโลกเห็นไหมมรดกโลกจะสีขาว มรดกสยามจะสีชมพูจ้ะ อันนี้มีราคาอยู่ที่1ใบ1,500 บาทนะ ได้มา1ใบจ้ะ ต้นไม้พอมาอยู่ในตู้แบบนี้ในห้องแบบนี้กับที่อยู่ที่เดิมอ่ะ ความงาม
หมาไล่เหรอไม่เรียกพ่อหนูวิ่งเหรอ
เห็นไหมความงามมันต่างกันเยอะเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหม
เอาแล้วหนูไว้ไหน เอาไม่เรียกคนล่ะ ไม่เรียกด็อกเตอร์
อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกายของยายพินเนาะดูนะความสวยนะ
เรียกด็อกเตอร์ด้วยสิลูก จะได้ไปให้แม่มันถูกมันหิวนม อะไรลูก แมวอยู่เอาไปให้แม่บ้านด็อกเตอร์แล้วมาแล้ว
เห็นไหม ต้นไม้ที่มันในเนี่ย มันสวยงามอ่ะ พอเราเขาโดนเขามาอยู่ข้างในแล้วเขาไม่โดนฝุ่นไม่โดนอะไรอ่ะ ใบเขาสวยมากเลย แล้วทีนี้อะไรนะเขาเรียก อัลโบเหรอ บางคนบอกอัลโบใบไม่ลาย บางใบเขาไม่ลายนะตอนเล็กๆเขาไม่ค่อยลายไม่ค่อยมีลายนะแต่ยิ่งโตเขาจะยิ่งลายเยอะจ้ะอัลโบกับไทคอนเนี่ยจะเหมือนกันอย่างหนึ่งยิ่งโตยิ่งสวยจ้ะ ยายพินจะชอบไม้ประเภทนี้จ้ะ จะปลูกไว้ใหญ่จนเนี่ยเห็นไหม ถึงเขาไม่ได้เป็นไม้ลายเขาเป็นไม้เขียวเขาก็สวยจ้ะเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อันนี้ไทคอนจ้ะ ต้นนี้ไม่ได้ต้นใหญ่นะไม่ได้ไม้ลายนะต้นใหญ่นี่คือไม้ไม่ใช่ไม้ด่างแต่เป็นไม้เขียวจ้ะ จ๋าแม่จ๋าดูนะ ความสวยงามของเขานะ ไม้ประเภทเนี้ยอันนี้มันใหญ่เกินยายพินก็เลยเอาเชือกมัดไว้เนาะ ไม้ประเภทนี้แต่เขาได้ความใหญ่จ้ะเขาจะมีเสน่ห์ด้วยตัวเขาเองจ้ะ ยายพินจะชอบมากตระกูลฟิโลอ่ะรักจ้ะใช้คำว่ารักดีกว่า ตอนแรกยายพินไม่ค่อยมีทุนเท่าไหร่เนาะซื้อมาก็ต้องขายไปก็เสียดายนะตอนนั้นน่ะ ขายมาซื้อมาก็ต้องขายไปแต่ทีนี้โชคเก้าชั้นเก็บมาใหม่ โชคเก้าชั้นที่ยายพินซื้อมาเมื่อวานในงานประกวดบอนสีอ่ะพื้นมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรนะ อันนี้สีแดง ซื้อมาครบ3สีเลยนะ มันเป็นเงินเก็บเนาะ เงินเก็บเก็บเงินไว้ฝังดินไว้สีแดง สีชมพูสีส้ม
ก่อน
สามสี และไอ้นี่
แมวมันคาบถ้ามันรู้สึกไม่ปลอดภัยลูกมันจะคาบ
ฟิโลเดดอนหูช้าง มีสามตัวไม่ใช่ว่าสามตัว
มันจะคาบไปซ่อนลูกเอาลูกไปซ่อน
แล้วล็อกเกอร์จับตัวยัง
ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่แล้ว รู้ เห็นเต้นบอกสองตัวแต่ว่าไม่รู้ เหลือกี่ตัวแต่ว่ามันคาบมันกี่ตัว
แต่น่าจะเหลืออีกหนึ่งตัวแล้วล่ะ เปิดก็อาจจะอยู่ในห้องนี้ที่หนึ่งตัว
โอ้อันนี้ล้มเลยเดี๋ยวต้องเก็บปลูกใหม่
ตู้เสื้อผ้า
ฮะ
ไม่ได้เก็บตู้เสื้อผ้าเอาไว้ นี่น่าจะเป็นเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า
เออ เอาได้ตัวเดียวได้ยินเสียงตัวเดียว
ความสวย
น้องถอยก่อนที่ลูก
นี่แหละ บางทีเราก็มีที่ให้นั่งโง่ๆอยู่ในตู้นี่นะในห้องแบบเนี้ยอันนี้ออเลีย
แม่ถามว่า แม่ถามว่า
ออเลียสีเหลืองอยู่ข้างบนน่ะ ออเลียก็สวยนะ
มี ไม่รู้กับไม่รู้เหรอ
ออเลียกับมอนเหลืองนี่มันตัวเดียวกันเปล่ายายพินก็ยังไม่เข้าใจนะแต่เห็นเขาเรียกออเลียออเลียยายพินก็ออเลียเนาะ ยายพินยังไม่รู้เรื่องตระกูลไม้ฟิโลเท่าไหร่นะ
เต้าเหลืออะไร กดดูถ่าย
ขอบอกเรื่องจริงๆเลย แต่ที่ปลูกเนี่ยปลูกเพราะใจรักจ้ะ
มีไหม เออ
ใจรักอยากจะปลูกก็ปลูกพอมีทุนกำลังพอมีกำลังซื้อไว้บ้างยายพินก็ซื้อนะ ซื้อไว้
ก็ขอดูตรงนี้หน่อยว่า คนมันสาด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 
จ้าจ้าจ้านั่งนั่งนั่งรอนั่งรอนั่งรอเดี๋ยวแม่เอามาให้
จ้าจ้าจ้าคู่ทั้งคู่เล่นเกลียวทั้งคู่ได้เกลียว
เจียว
บอกน้องเล่นเกลียวทั้งคู่
ความสวย อันนี้ไทคอนนะ ถ้าเราปลูกเล็กๆมันจะไม่ค่อยสวยจ้ะบอกเลยว่าปลูกเล็กๆจะไม่ค่อยสวยเราต้องปลูกให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยจ้ะไม้พวกเนี้ย ไม่ได้มีแต่บอนสีนะบอนสีอยู่ข้างนอกจ้ะ
ยืนยืนหน่อยลูก
เดี๋ยวเราดูเนี่ยดูบอนสีพอได้
ไปเร็ว
พอมาอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่เร็วหรอกแต่ว่าเราถึงสาย
อันนี้มันใหม่กว่า
หรือว่าจะเสียเร็ว
สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของเราต้องมีแค่น้ำปลา
สวยลุกไปไหนเนี่ย
ยายพินน่ะชอบจริงอ่ะ เอาโบเนี่ยไทคอนเนี่ยออเลียเนี่ย ความงามที่เป็นอมตะจ้ะ ยายพินจะบอกเลยมันเป็นความงามที่อมตะ เขาเป็นไม้ที่โตช้านะ น่าจะเดือนละใบได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเขาโตช้านะเพื่อนๆและนี่ที่ยายพินยกยอดไว้จำได้ไหม ที่ตัดยกยอดไว้วันนั้นอะ 4-5 ยอดเนี่ย ไม้ก้านใหญ่อะยกยอดเขาจะบอบช้ำน้อยจ้ะ แต่ถ้าเป็นไม้ก้านเล็กเนี่ยเรายกยอดบางทีก็ ช้าอยู่ เขาจะฟื้นตัวช้าจ้ะไม้ใหญ่จะฟื้นตัวไวจ้ะ ความสวย ยายพินก็ไม่มีอะไรจะอวดพ่อจ๋าแม่จ๋าละก็มีอยู่เท่านี้แหละ อันนี้ฝักมรกตด่าง การที่เราชำเป็นใบๆกับที่แยกมาเป็นข้อๆอย่างเงี้ยเนี่ย กวักมรกตเนี่ยชำก้านอย่างนี้เลยแยกก้านแบบนี้กับ ปักเป็นใบๆอย่างเงี้ยปักเป็นใบๆอย่างนี้จะช้าจ้ะใช้เวลาช้ามากนะ แต่ถ้าเกิดการที่เป็นก้านๆเนี้ยพอเขาแตกหน่อออกมาแล้วก็คือได้เลยจ้ะเขาจะขึ้นหน่อมาเลยอยู่ตรงไหนอีกยังไม่ได้เก็บเข้ามารวมเพราะตู้มันเพิ่งเสร็จยังพินยังไม่มีเวลารวมต้นไม้ไง นี่จ้ะ ความสวย เห็นไหมสวยงามมากเลย และนี่โปโตล่ายายพินที่เหลือต้นหนึ่ง
ล็อกเองไม่เป็นเลย
นี่จ้ะ
อยากให้แม่พาหนูตดไปทางบ้าน
สวยงามมาก
มันเหมือนในหนังเลยอ่ะแม่มันเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ ไข่ดาวมันจะกลมๆใช่ไหม เนี่ยก็เหมือนกันมันกลมๆเนี่ยกลมๆกลมๆจริงๆ
อันนี้กล้วยโนโนะ ต้นเล็กนะอันนี้คือรากเดินแล้ว อันนี้คือแยกนานแล้วนะแต่อันนี้แยกใหม่ ถ้าแยกใหม่อะใบมันเพิ่งจะขึ้นเห็นไหม แต่อันนี้ยอดเก่าเขาแยกไว้ตั้งแต่เล็กๆการแยกต้นไม้เล็กอะมันจะรัดไวจ้ะแตกยอดไว มันจะบอบช้ำหน่อยแต่เขาก็ยังถือว่าไวอยู่นี่จ้ะ กล้วยโนโนะ ก็ยังมีราคาอยู่นะอันนี้วินสันไอเศรษฐีไอโชคเก้าชั้น เนี่ย รายละเอียดมันยิบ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 เนี่ยจะสวยที่ยายพินชอบ มันก็มีความสุขนะจ๊ะ เงินไม่มีหรอก <laughs> หามาได้ก็ซื้อต้นไม้หมดอย่างที่พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นนี่แหละ ลงทุนกับต้นไม้หมดและนี่ไง ฟิโลเดดอนหูช้างเนี่ย สมัยนั้นแพงมากเลยนะ ยายพินเคยมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง จะขายไป40,000นะจำได้อยู่เนาะขายใช้หนี้เขา ซื้อมาแล้วก็ต้องขายเพราะเราไม่มีเงินใช้หนี้อีนี้ก็ ตระกูลฟิโลอีกเหมือนกัน อีนี้ Pink Princess Marble น่ะ
ตอนวันไม่เหนื่อย
ไปนั่งใต้ต้นไม้ก็ได้นะลูกเดี๋ยวยุงจะกัดเอา
นี่แหละ
แม่ได้ยัง แม่ค่ะลูกอะไร ลูกอะไรอ่ะพี่
มันสวยจริงจ้ะสำหรับอ้อนี่จะไม่อวดไม่ได้อีนี้คือพานสามสีที่ยายพินไปเจอคราวนั้นน่ะตอละ5,000 บาทอ่ะกอละ5,000อ่ะมีสามหน่อป่ะ อันนี้เมื่อวานเจอมาสามต้นเลยถอยมา อันนี้อยู่ในตระกูลอโกนิมาอีกเหมือนกันพานสามสีจะหายากอยู่จ้ะ
เป็นโรคความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เลย
ยังไงก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินมั่งนะยายพินจะมาอัปเดตบ่อยๆนะจ๊ะ ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูความก้าวหน้าของ ต้นไม้ที่ว่าความเจริญเติบโตของต้นไม้ดีกว่าว่ามาอยู่ในตู้อย่างนี้แล้วอาการเขาจะเป็นยังไงเนี่ย
วิดีโออ่ะ
ชอบมากเลยฝักมรกตเนี่ย สมัยก่อนใบหนึ่งเป็น100 200นะเขานับกันเป็นใบนะ เนี่ย ใบละ200 บาท300 บาทขายกัน แล้วก้านหนึ่งมีตั้งหลายใบแต่สมัยนี้มันก็ถูกขึ้นมาเยอะแล้วนะ สมัยนี้ถูกขึ้นมาเยอะแล้ว
ไข่ทำไมมัน
แล้วถ้าเกิดเราซื้อมาที่ต้นไม้อะถ้าเราซื้อมาก้านลายอะด่างลายอะ ใบมันก็จะด่างจ้ะ สวยงามใช่ไหมล่ะ ปลูกตอนแรกๆอะมันก็ไม่ค่อยสวยหรอกจ้ะต้นไม้เราต้องใช้เวลา
มันต้องกลายเป็นสี
ใช้เวลาแล้วก็รอคอยเนาะการเวลา
สอง
ทำไมต้นไม้ถึงแพงอ่ะเพราะว่ามันโตช้า จริง ต้นไม้โตไวๆก็ราคาจะถูกไวนะจ๊ะต้นไม้ช้าๆราคาก็จะขึ้นว่ะ